รู้หรือไม่ครับพาราเซตามอลที่เราใช้บรรเทาอาการปวดลดไข้นะครับ สามารถทำให้เรากลิ่นตัวแรงขึ้นได้ครับ การที่พาราเซตามอลนะครับทำให้กลิ่นตัวของเราแรงขึ้นได้นะครับก็เนื่องจากว่าเมื่อเวลาที่เรามีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะครับหรือปวดประจำเดือนนะครับหรืออะไรก็ช่างครับปวดฟันก็ช่าง เราก็มักจะซื้อพาราเซตามอลสาเหตุทำไมต้องพาราเซตามอลเพราะว่าพาราเซตามอลสามารถซื้อตามร้านสะดวกซื้อได้ครับแผงหนึ่ง10 เม็ดครับหรือ 4 เม็ดครับก็แล้วแต่ครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็เยอะแยะเต็มหมดครับเมื่อเราทานเข้าไปนะครับตัวพาราเซตามอลเองนะครับเขาก็จะไปกระตุ้นทำให้ต่อมเหงื่อของเราครับมีการทำงานมากกว่าปกติ ก็จะทำให้เหงื่อของเรามีมากขึ้น เมื่อมากขึ้นแบคทีเรียของร่างกายซึ่งมีอยู่ในแต่ละวันของเรานะครับ ก็จะไปเจริญเติบโตมากกว่าปกติ เนื่องจากว่าใช้เหงื่อเป็นอาหารในการที่จะเจริญเติบโต แล้วก็เพาะปริมาณของตัวเพิ่มมากขึ้นครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ จุดไหนที่เป็นจุดอับของร่างกาย โดยเฉพาะคนที่มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์มากกว่าปกตินะครับ หรือจุดอับของร่างกายคนที่ใส่เสื้อเพื่อผ้าที่มิดชิดนะครับ เมื่อทานยาในกลุ่มพวกนี้เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้มีกลิ่นตัวเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากใครที่กำลังทานพาราเซตามอลอยู่นะครับ จากคนที่ไม่เคยมีกลิ่นตัวนะครับ แล้วมีกลิ่นตัวก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าเป็นปัญหาที่ตัวพาราครับที่เราทานเข้าไปแล้วมีเหงื่อออกมามากปกตินั่นเองครับ